สวัสดีค่ะ กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ แนวทางและเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือน2รอบของข้าราชการและลูกจ้างประจำกันค่ะ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ได้มีมติคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขและรายละเอียดในการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการและลูกจ้างประจำโดยแบ่งจ่ายเป็น2รอบเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้แก่ข้าราชการและลูกจ้างประจำค่ะ โครงการนี้นะคะจะครอบคลุมข้าราชการและลูกจ้างประจำที่รับเงินเดือนผ่านระบบจ่ายตรงเงินเดือนจำนวน 230 ส่วนราชการค่ะ แต่จะไม่ครอบคลุมผู้รับบำนาญ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ทหารกองประจำการ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว รวมทั้งข้าราชการและลูกจ้างประจำที่ไม่ได้อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือนค่ะ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ศาล อัยการ และองค์กรอิสระค่ะ สำหรับผู้ที่ประสงค์ขอเปลี่ยนแปลงการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำเป็น2รอบนะคะ สามารถยื่นแบบแสดงความประสงค์ขอเปลี่ยนแปลงการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำต่อส่วนราชการของตนเองได้เลยค่ะ โดยข้าราชการสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคม 2566 ส่วนลูกจ้างประจำนะคะ สามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตามหนังสือเวียนกรมบัญชีกลาง ว698 ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ได้กำหนดแบบแจ้งความประสงค์ของข้าราชการจำนวน 3 แบบ และแบบแจ้งความประสงค์ของลูกจ้างประจำจำนวน 2 แบบค่ะ โดยแบบแจ้งความประสงค์ของข้าราชการทั้ง 3 แบบนะคะ แบ่งได้ดังนี้ แบบที่ 1 สำหรับข้าราชการที่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน ประสงค์รับเงินเดือน 2 รอบในปีงบประมาณ 2567 ค่ะ แบบที่ 2 สำหรับข้าราชการที่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน ขอเปลี่ยนแปลงความประสงค์การรับเงินเดือน ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2568 เป็นต้นไปค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 3 สำหรับข้าราชการที่ไม่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน เช่นข้าราชการบรรจุใหม่ กลับเข้ารับราชการ หรือโอนย้ายมาจากหน่วยงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน และประสงค์จะรับเงินเดือน2รอบค่ะ แบบแจ้งความประสงค์ของลูกจ้างประจำทั้งสองแบบแบ่งได้ดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 สำหรับลูกจ้างประจำที่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน ประสงค์รับเงินเดือน 2 รอบในปีงบประมาณ 2567 และแบบที่ 2 สำหรับลูกจ้างประจำที่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือน ขอเปลี่ยนแปลงความประสงค์การรับเงินเดือน ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2568 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการรับเงินเดือน 1 ครั้งตามเดิม ไม่ต้องยื่นแบบหรือดำเนินการใดๆเลยค่ะ ทั้งนี้สำหรับท่านใดที่เลือกรับเงินเดือนแบบ 2 รอบแล้ว ประสงค์อยากเปลี่ยนกลับไปรับ 1 รอบ สามารถยื่นแบบเปลี่ยนแปลงได้ปีละ 1 ครั้ง คือวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีค่ะ การจ่ายเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำ 2 รอบนะคะ กำหนดช่วงเวลาการจ่ายในรอบที่ 1 คือวันที่ 16 ของทุกเดือน หากตรงกับวันหยุดราชการ จะเลื่อนเป็นวันทำการก่อนวันที่ 16 ค่ะ ส่วนในรอบที่ 2 จ่ายตามเดิมค่ะ คือวันทำการก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือน 3 วันทำการนั่นเองค่ะ การรับเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำแบบ 2 รอบนะคะ จะเริ่มจ่ายวันที่ 16 มกราคม 2567 สำหรับข้าราชการ และเริ่มจ่าย 15 มีนาคม 2567 สำหรับลูกจ้างประจำค่ะ การดำเนินการของส่วนราชการ กระบวนการการทำงานยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ทำเรื่องเบิกจ่าย 1 ครั้งตามเดิม เพียงแต่ระยะเวลาในการส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางเร็วขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ